ดังเพิ่งโพสต์รูปไปครับผมเสื้อเท่มาก นี่ชอบตัวนี้มากเลย อุ๊ย ขอแต่งงาน <laughs> เขินนะเตง นี่อีกแป๊บก็จะไปนอนแล้วนะครับผมเพราะพรุ่งนี้ก็ เรียกว่าเราก็จะโชว์แล้ว แต่นี่ก็คือเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อน แต่อยากมาพูดคุยอยากมาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวในชีวิตนะ Update some like information about our trip here because we'll be showing tomorrow. Yeah, kinda excited. Something new for you guys. มีอะไรแปลกใหม่ครับ ก็ไม่แปลกใหม่นะครับผม แต่ก็แปลกใหม่ดิ แปลกใหม่สิ แปลกใหม่สำหรับพวกเราครับผม ก็เป็นเพลงที่เรา แอบพูดเลยกันยังไม่ได้เคยร้องนะ Oh, thank you, thank you so much. What is that? ว่า TikTok Live นี่แบบ น่ารักมากเลยอะ มันมีแบบหัวใจมีอะไรเงี้ยกดได้ปะ มันมีหัวใจมันมีแบบสติกเกอร์มันมีหัว likes มีแบบโอ้มีเป็ดด้วย Oh my god, I love it, I love it here. ใช่ครับผม อุ้ย thank you so much. What is that? อ๋อขอบคุณมากครับผม แต่ว่า we have we have a plan we have a plan of doing like a lot of lives like very soon ก็คือแบบจะแบบไลฟ์บ่อยขึ้นมากๆ ถ้าทำได้ทำได้ <laughs> ทำได้ทำได้ ครับผม ก็แบบมาไลฟ์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนเราว่างๆฮะ อุ้ยคอร์กี้อุ้ยพูดถึงหมาคือหมาหมาครับผม คือตอนนี้ผมดังเลี้ยงฮารุโตะใช่ไหมครับผมก็เป็นหมานะ น้องหมาปอม แต่ตอนนี้ อุ้ยขอบคุณคืออะไรอะน่ารักมาก ก็คือฮารุโตะปอมเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือแบบ กำลังหา กำลังหาน้องให้ฮารุครับผม เพราะแบบบางทีเราออกไปข้างนอกแบบไปเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ลูก็จะแบบเหงา นู่นนี่นั่นน่ะมันก็จะเหงาใช่ไหม ก็เลยแบบเออ เรามี solution แล้ว เอาหมามาอีกตัวหนึ่งเลยมา อ่า อันนี้บอกไกลๆไว้ก่อน อันนี้ก็คุยกับที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ ว่าแบบ อยากได้หมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งพันธุ์ที่ดังสนใจตอนนี้นะ อุ้ย very cute hat อ่า ซึ่งพันธุ์ที่ดังสนใจตอนนี้นะครับผม Samoyed Samoyed เอ่อ อุ้ย oh damn look cool every day ใช่ แต่ดังว่านั่นแหละซามอยก็เลยจะแบบเอามาเลี้ยงนู่นนี่นั่นมี plan อะไร ให้น้องหมาอยู่ด้วยกัน happy happy ครับ ซึ่งดังก็ชอบด้วย แต่ก็อยากเลี้ยงแมวเหมือนกันนะอยากเลี้ยงแมว อุ้ยหมา ฮะเขียนอะไร ใช่ครับผม ก็วันนี้มาไลฟ์มาทักทายนะฮะ แต่เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่อยๆอย่างนี้แหละฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ จะไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่านั่นแหละ We gotta wake up early tomorrow ต้องตื่นเช้าพรุ่งนี้ครับ งั้นเดี๋ยวดังไปก่อนนะ วันนี้แอบมาแบบหนึ่งห้านาที ไปละ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อยมา อ่า จุ๊บละ ครับผมเดี๋ยวไว้เจอนะครับ